สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมพื้นบ้านนะคะ ขนมพื้นบ้านที่เราจะทำในวันนี้ก็คือขนมปงนะคะ ซึ่งตัวขนมปงเนี่ยเรานำเอา ผลของปงที่สุกแล้วนะคะ มาทำเป็นแป้งเนาะ เรามาดูส่วนผสมในการทำขนมปงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีแป้งปง น้ำตาลทราย เกลือ น้ำเปล่า กะทิ กะทิจะใช้เป็นกะทิอบควันเทียนก็ได้ หรือเราจะใช้เป็นกะทิแบบธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารจะใช้เป็นสีแบบไหนก็ได้นะคะ ในการทำครั้งนี้เราใช้ทำเป็นสี เราใช้สีน้ำในการทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำขนมปงกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเอาส่วนผสมที่มันเป็นส่วนผสมของแห้งนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งปง ใส่ลงในอ่างผสมเลยนะคะ ตัวน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยเกลือที่เราได้เตรียมไว้นะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนเนาะหลังจากนั้น เราก็จะเติมน้ำนะคะ น้ำเปล่า ค่อยๆเติมลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆคน ให้มันผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็จะเอาตัวกะทินะคะ ผสม ลงไปเลย แบ่งกะทิเป็น สองรอบนะคะ คนให้มันเข้ากันก่อน ใช้ไม้พาย หรือถ้าที่บ้านใครมีตะกร้อใช้เป็นตะกร้อก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีทั้งไม้พายและตะกร้อเราสามารถใช้ ส้อมช้อนส้อมเลยค่ะ ช้อนก็ได้ส้อมก็ได้นะคะ ในการคนนะคะ ผสมให้มันเข้ากันเฉยๆนะคะ ให้ตัวแป้งตัวน้ำตาล ตัวน้ำแล้วก็กะทินะคะ ผสมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนเนื้อให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าเมื่อเราคนให้มันเข้ากันแล้วรูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบไหน ค่ะ ซึ่งเมื่อเราผสมตัวแป้ง ตัวน้ำตาล น้ำ แล้วก็กะทิ ผสมคนให้เข้ากันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะหน้ารูปร่างหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งตัวน้ำนะคะ ตัวน้ำของแป้งเนี่ยค่ะ แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ซึ่งส่วนแรกเราจะใช้เป็นสีขาว ส่วนที่สองเราจะผสมเป็นสีแดงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้หยอดขนมให้มันเป็นชั้นดูสวยงามนะคะ ตัวสีนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราอยากได้สีเข้มมากเข้มน้อยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สีก็จะออกเป็นสีชมพูนมๆแบบนี้นะคะ ที่ต้องการเนาะค่ะ เมื่อเราผสมสีอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่แก้วหรือว่าเหยือกก็ได้นะคะ ใส่ในถ้วยตวงไว้นะคะ ใครไม่มีจะใส่ไว้ในถ้วยหรือใส่ไว้ภาชนะแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วใช้ช้อนในการตักแบ่งนะคะก็แบ่งเป็นสองสีนะคะ สีขาวกับสีชมพูนะคะ เราจะทำเป็นในลักษณะเหมือนกับขนมชั้นค่ะ ก่อนที่เราจะนำขนมใส่พิมพ์นะคะ เราทาน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันที่ครูใช้จะเป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ ทาพิมพ์ไว้เพื่อป้องกันขนมติดนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยเนาะทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าใส่น้ำมันเยอะไปมันจะเยิ้มเนาะ และดูไม่น่าทานนะคะอ่ะพอเราทาตัวพิมพ์ขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำตัวพิมพ์นี้ไปนึ่งก่อนนะคะ ประมาณห้านาทีเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะหยอดตัวขนมลงไปนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการหยอดเลยนะคะ เมื่อพิมพ์เราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มการหยอดเลยนะคะ พยายามคนทุกครั้งนะคะ เวลาเราจะหยอดแป้ง พยายามคนแป้งทุกครั้ง ที่เราหยอดนะคะ เพื่อป้องกันการแป้ง อ่า เพื่อป้องกันแป้งนะคะ ลงไปนอนใต้ก้นถ้วยนะคะ หลังจากนั้นปิดฝา ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือจนกว่าแป้งเราจะสุกนะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูนะคะ ว่าตัวขนมที่เรา นำไปนึ่งได้หรือยังเนาะ ถ้ามันสุกแล้วตัวแป้ง เราจะเอาช้อน สัมผัสดูนะคะ ตัวแป้งจะไม่ติดก้นช้อนมานะคะ เมื่อชั้นแรกสุกแล้ว เราก็จะทำชั้นที่สองเลยนะคะ ค่อยๆหยอดแป้งลงไปเนาะ อ่า คนทุกครั้งนะคะ เวลาเราตัก เพื่อป้องกันแป้งลงไปนอนก้น เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ หมด ชั้น แล้วก็ทำการปิดเหมือนเดิม เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่ขนมสุกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เรามาเปิดดูก่อนว่ามันสุกหรือยังนะคะอ่ะถ้าเกิดว่ามันใสแบบนี้นะคะ ลักษณะใสๆแบบนี้แสดงว่าสุกแล้วนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ใช้ช้อนนะคะ แตะแตะบนเนื้อแป้งดูนะคะ ว่ามันมีเนื้อแป้งติดมาหลังช้อนหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็นำมาพักให้หายร้อนเนาะ ตัวขนมปงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้สวยงามนะคะ หอมมากเลยค่ะ ทีนี้มาชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ตัวเนื้อสัมผัสนะคะ มันจะเหมือนกับขนมชั้นเลยเนาะ เพราะว่าตัวคุณสมบัติของแป้งปงนะคะ ลักษณะคุณสมบัติของแป้งปงจะเหมือนกับแป้งมันนะคะ จะนุ่มๆหวานๆนะคะ ตัวสูตรของแป้งปงนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวครูเขียนอ่าเดี๋ยวครูใส่สูตรไว้ใต้คลิปให้นะคะ ใครที่สนใจทำนะคะ สามารถกดดูใต้คลิปได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ